สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ทรงทราบว่าประชาชนในพื้นที่บ้านสละวะ และบ้านไล่โว่ ซึ่งอยู่ติดชายแดนมีความยากลำบากในการเดินทาง และการดำรงชีวิต จึงได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อทรงช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งต่อมาได้ทรงให้ดำเนินการตามโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเสด็จเปิดโครงการเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ได้เสด็จลงพื้นที่บ้านสละวะและบ้านไล่โว่ รวมทั้งประชุมกับคณะทำงานผู้เกี่ยวข้องหลายครั้ง จนทำให้ประชาชนในพื้นที่บ้านสละวะและบ้านไล่โว่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังจะเห็นได้จาก ด้านการพัฒนาเส้นทางสัญจร ปัจจุบันชุมชนมีเส้นทางสัญจรที่สะดวกและรวดเร็วขึ้น ด้านสาธารณสุข มีการตั้งโรงเรือนอนามัยขึ้น ณ บ้านสละวะและบ้านไล่โว่ และยังมีการอบรมหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ด้านสาธารณูปโภค มีการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคภายในพื้นที่ โดยแบ่งเป็น ด้านระบบไฟฟ้า ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เป็นหลัก และมีระบบไฟฟ้าพลังน้ำ ไฮโดรพาวเวอร์ มาเสริมให้โรงเรียนในบางส่วน ด้านระบบน้ำ แบ่งเป็นระบบน้ำเพื่ออุปโภค บริโภค และระบบน้ำเพื่อการเกษตร จึงทำให้บ้านสละวะและบ้านไล่โว่มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่เพียงพอในฤดูฝนและฤดูหนาว ด้านเศรษฐกิจ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร ได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านการทำนารวม การทำแปลงผักในโรงเรือน ยังมีการทอผ้าจากกี่เอว และกี่พระราชทาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เสริมจากการทำอาชีพหลักข้างต้น ด้านการศึกษา มีการยกระดับเป็นโรงเรียนบ้านกองม่องทะ สาขาบ้านสละวะ และโรงเรียนบ้านกองม่องทะ สาขาบ้านไล่โว่ รวมถึงมีการนำระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และยังส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ได้ทรงสนับสนุนผลงานที่นักเรียนได้จัดทำขึ้น เช่น การเขียนภาพประกอบนิทาน โดยผลงานความสามารถของนักเรียนข้างต้น ทำให้ได้มีโอกาสเข้าไปแข่งขันในระดับประเทศ ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ด้านสิ่งแวดล้อม ประชาชนในพื้นที่ได้มอบที่ดินเพื่อทำการปลูกป่า สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่าง จำนวน เก้าสิบหก ไร่ โดยได้นำเด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนในพื้นที่มาร่วมดูแลรักษาต้นไม้ดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมค่ายยุววิจัยให้กับนักเรียนทั้งบ้านสละวะและบ้านไล่โว่ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนในพื้นที่ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ชุมชนบ้านไล่โว่และชุมชนบ้านสละวะ เป็นต้นแบบของการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และได้ขยายไปยังพื้นที่ใกล้เคียงได้แก่ บ้านทีไร่ป้า บ้านปางสนุก และบ้านจะแก โดยสิ่งที่จะปลูกฝังไว้ให้กับชุมชน จะสามารถขยายผลไปสู่ชุมชนอื่น ๆ ที่มีบริบทของพื้นที่คล้ายคลึงกัน เพื่อที่จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป